สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พบพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้อง บ่ได้พบพ้อกันหลายมื้อแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันยาก อยู่บ้านมันเป็นบุญเป็นงาน เป็นงานกองบุญพี่น้อง งานบ่ได้งานพร้อมกันเนาะ บัดนี้มันเป็นแบบว่าจัดไผจัดมันน่ะแหม ยังอีกอยู่สองงานจั่งสิแล้ว มื้ออื่นนี่ก็สิไปป่าตองพี่น้อง มันเป็นเด็ดกองบุญหาพี่อ้ายแหม ลูกพี่ลูกน้อง อีกสองมื้อสามมื้อก็ห่อข้าวต้ม จั่งสิฮอดมื้อบุญมื้อโฮม พอดีมื้อนี้ก็เลยมาเว้านำพี่นำน้อง คิดฮอดพี่น้องหลาย สำหรับเรื่องราวมื้อนี้ก็ยายดวนสิเอาเรื่องราวของที่ยายดวนฝันเห็นคนที่ตายไปแล้ว มาเว้าให้พี่น้องฟัง มันเป็นแบบนี้พี่น้อง ก็แต่หลายปีแล้วล่ะเว้ามานี่ สมัยแต่กี้เนาะ แต่หลายปีพี่น้อง เอาประมาณ 20 กว่าปีนี่ล่ะ พ่อใหญ่ติ๋มลาวตายเนาะ นี่ล่ะเฮือนลาวอยู่นี่ล่ะพี่น้องนี่ นี่ฝากกันไปนี่ ลาวตายโหง ลาวไปตึกแห ตึกแหอยู่เขื่อนลำปาว ขี่มอไซค์ไปพี่น้อง บัดนี้ขากลับมาลาวเกิดอุบัติเหตุแหม โอ้ย จะแม่นนายคัก มืดก็มืด มึงเนี่ย ข้างหลังพี่น้อง บัดนี้ขากลับมาเนาะ รถลาวเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ตายกับที่เด้ บัดทีนี้มันก็เป็นตายโหงเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็เอาไปว่า เขาเจ้าบ่ได้เอาลงเบ้าเด้ เขาเจ้าทำพิธีเนาะ เขาเจ้าก็เผาเอา บัดนี้โดนพี่น้องหลายเดือนเด้ หลายเดือนมาบัดนี้ ยายดวนมาฝัน มาฝันว่าจักขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางใด ขี่มอไซค์ไปแหม ไปนำทาง ไปฮอดอันดงแม่เปด ดงหัวขอลอ อันหม่องที่ไฮ่ลาวอยู่ ไฮ่พ่อใหญ่ติ๋มอยู่น่ะ ออกมาขนคิงลุกพี่น้อง มันนี่ไปผู้เดียว ยายดวนนี่ขี่มอไซค์ไปผู้เดียว ขี่ไปตามทางเนาะ ขี่ไปเรื่อยๆ พี่น้อง บ่จักทางกลับมาบ้านแหม พอดีไปเห็นพ่อใหญ่ติ๋ม บอกว่าสาธุ อย่าฝันเห็นหน้าเจ้าเด้อพ่อใหญ่ ลาวยืนอยู่กับหมู่หลายหลาย มันเป็นหมู่บ้านคนเด้ บัดนี้ลาวเห็นยายดวนเนาะ ลาวก็ว่า อีวึง ลาวเอิ้นยายดวน เอิ้นแต่อีวึงเนาะ ลาวเอิ้นนั่น อีวึง มึงสิไปไส เพิ่นว่า มึงมาหยังทางนี่ เพิ่นว่า มึงกลับคืนเมือแต่แม่ มันเป็นทางบ้านเฮาเด้อนี่ ลาวบอกเนาะ เอาพ่อใหญ่ ข้อยว่ามันทางบ้านเฮามาทางนี้เด้ มันบ่แม่นทางบ้านเฮาเด้ มึงเมือแม่ มึงอย่ามาอยู่นี่เด้ ลาวบอกเนาะ มันบ่แม่นบ้านเฮาเด้ มึงฟ้าวเมือเลย ลาวบอกให้ยายดวนกลับบ้านนี่แหม บัดนี้เหลียวเบิ่งคนพี่น้อง มันบ่แม่นคนบ้านเฮาจักคนเลย โอ้ย หมาก็เห่าเพราะหมา บัดนี้ มันบ่แม่นคนบ้านเฮาพี่น้อง จักแม่นคนทางใด ลาวก็เลยว่า มึงเมือ มึงอย่ามานี่เด้ ว่าซั่น ลาวก็เลยจับมอไซค์ยายดวนอวยขึ้นมาแหม ให้มึงไปเด้อ ไปนี่ให้มึงไปแว่ขวา มึงจึงตรงเมือบ้าน ลาวบอก มื้อนี้ ยายดวนก็เลยกลับขึ้นมาพี่น้อง มื้อนี้ กลับขึ้นมา มาสะดุ้งขึ้น เอาแล้ว กูฝันเห็นพ่อใหญ่เต็ม ยายดวนว่า ว้าย มาเป็นตาย้านเด้ ความคิดเห็นว่าลาวตายเป็นผีน่ะแหม บัดนี้ก็เลยลุกขึ้นเว้าก็เลยว่า โอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย เจ้าอย่ามา กูฝันเห็นเจ้าเด้ ยายดวนว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้มาคิดอีกแง่มุมหนึ่งก็เลยว่า โอ้ ไปแบบนั้นน่ะ คันบ่มีลาวนี่ คันว่าลาวบ่บอกขึ้นมานี่ กูสิตายบ่ ยายดวนคิดว่าจั่งซี้เนาะ สิกลับมาบ่ได้แหมพี่น้อง ความคิดนี่แหม ความฝันแม่นบ่ล่ะ ไปล่ะ บัดนี้ไปเห็นลาวแม่นบ่ ลาวเป็นผีแม่นบ่ล่ะ ลาวอยู่เมืองผีเด้ ลาวก็เลยบอกให้กลับขึ้นมา คันบ่กลับขึ้นมาก็สิอยู่เมืองผีนำกันพุ้นล่ะ ยายดวนคิดว่าเด้นี่ แต่ย้อนแต่ลาวบังคับขึ้นมา มึงอย่ามาอยู่ ลาวว่า มันบ่แม่นบ้านเฮือนเฮา ฟ้าวเมือ ฟ้าวเมือ ลาวว่า ลาวเอิ้นยายดวน เอิ้นแต่อีหวึงเด้ นั่นล่ะ ยายดวนก็เลยได้มา ตื่นมาก็เลยไปเล่าให้เมียลาวฟัง เมียลาวก็เลยว่า โอ๊ย ดีแต่มึงพ้อพ่อใหญ่ติ๋มเด้อ ลาวไล่ฆ่ามึงขึ้นมา ว่าซั่น คันมึงบ่พ้อนี่ จักมึงสิไปพ้อไผ ลาวบอก ก็เลยมาเล่าให้ฟังพี่น้องว่า มันเป็นความฝัน ฝันแบบนี้ล่ะ คันเฮาฝันไปจั่งซี้ คันคนตายบอกเฮากลับขึ้นมานี่ก็แสดงว่าเฮาโชคดีพี่น้อง แปลว่าคันเฮาบ่กลับขึ้นมาเฮาก็โชคร้าย สิอยู่นำเขาเลยบัดนี้ความคิดนี่ แม่นบ่พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง เฮาจั่งพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ยายดวนก็ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ